ลอ้าว บางนี่ก็สิจุดโดยสั่งใส่แบตเตอรี่ฐานก่อนเด้อ
ครับผม
บางนี่
เป็นของพงศธร วัสดุก่อสร้างครับโรงสีข้าวธนกรข้าวไทย
หน้าโจมหน้าเพน
ครับที่
ป่วยเป็นหยังไงช่วงไอ้เศร้าเด้ออีนาเด้อ พงศกรหลานซ้าย
บั้งไฟแสนครับ
สร้างไปบ้านสนามบุละลงสีเราสนามพี่น้องครับขอให้โยโย่ยิงยิงพี่น้องมัน อื่นถามว่าเพิ่นคือมีเงินซื้อบั้งไฟมาจูดแต่บ้านนั้นเรารวยครับสิบอ แต่ธรรมดาบ้านเมืองนี่ละแต่ว่ามีเจ้าภาพหลาย จุดไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ว่ากันก็จุดตะไลไปแล้วนะครับของอาจารย์นิคมใจและอาจารย์สุวรรณปาลีบั้งแรกของผู้ใหญ่โมกแถมมานั่นแตก
ครับ
แต่ว่าบั้งนี้เป็นของลงสี
โรงสีพงศกรวัสดุก่อสร้างและโรงสีธนกรข้าวไทยครับเสียต้น
หลังจากบั้งนี้แล้วเราก็จะทำการแสดงหน้าเวทีไปเรื่อยๆและจะขั้นรายการส่วนเวทีหมอลำลำวงย้อนยุคก็ว่ากันไปเรื่อยๆบั้งไฟ10ล้านสุดท้ายก็ก่อนตะวันตกดินช่วงโอกาสณบัดนี้
ครับ
เราจะนับถอยหลังว่า
5
4
3
2
1พงศ
โอ้ ก็ขึ้นดีครับดีแน่แท้
โรงสีธนกรข้าวไทย ตามโรงสีสุชาวดีขึ้นไปอย่างสวยงามครับ เราจะพิสูจน์ว่าระหว่างโรงสีสุชาวดีกับโรงสีธนกรข้าวไทย ยังไม่ประกาศเวลานะครับโรงสีข้าว สุชาวดียังไม่ประกาศเวลาที่ไฟดับนะครับเอาตอนนี้แงนมองดูฟ้า ธนกรข้าวไทยพงศกรวัสดุก่อสร้างเสียโจมเจเพน เสียต้น โอ้คนขาอีลาขึ้นมาติ้งน้องน้อยของน้อย คนมาช่วงหลายเลยได้คำแพงมาป๊าด ว่าแม่นสิเบิ้งบังไฟมาเบิ้งขาหมอลำมานี่แหม่เบิดอยู่เลยเลยถ้าพ่อใหญ่นี่แหม่ว่าไปใส่มาใส่ อ่ะลามาลามามันสิดับอีก อ่ะนำไป บังตะไลกับว่าท่านในประกาศเวลาเด้อของเท่าคู่ตี ไฟดับ ไอ้ยินว่าบังไฟตกถึงสายไฟครับว่าเป็นอย่างเฮาซอยกัน คันมิดไปแสดงว่าไฟดับเด้อ <laughs> อ้าวไอ้ลาของน้อยมาครับแพง
ขอประกาศนะครับบั้งไฟ10ล้าน ตกแส ตกหน้าไอ้น้อยสองสั้น หน่อยบ้านเฮานี่แหละครับ ถึกสายไฟเขาหน้าขาด ไม่เป็นไรครับเราประกันไว้1 ล้านบาทอยู่หันบ่พอหมื่นหรอกต่อสายไฟบ่พอหมื่นนะครับแล้วเราจัดการให้พรุ่งนี้คณะกรรมการจะไปถึงที่เกิดเหตุพร้อมกับบริษัทประกันภัย ไม่ต้องห่วงนะครับถึงรถห้างสอมรถถึงคนห้างสอมคนขอแต่ว่าอย่าตาย เอา ลูกละของคำกูมันคือคักแท้ สาให้ยีหลาได้ผัวภาษาได้ลูกเด้อสาธุ
ขอก็ว่าจังสัน ค่ะก็นื่นกันไก่ค่ะ10 นิ้วลูกสาวหลาค่ะหมอลำกิ่งน้อยหน่อยของคำกราบนมัสการค่ะ พระอาจารย์นะคะเจ้าอาวาสพระภิกษุสามเณรทุกรูปค่ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะสุขุสุขคนนะคะเมื่อนี้ถือว่าเป็นบุญไหลสายยาวบุญหอดยอดเกี่ยวนะคะมาได้มาเสร็จสองสลองงานนะคะ